ยังหักแพงลูกชาย จำนนให้จิกหัวใจ
สวัสดีค่ะ พบกันแล้วค่ะช่องสุดใจพากินพาเลาะค่ะ
หัวใจแท งลูกชายเพิ่น ยาเมิน บ่เป็นอย่างน้องยังทนได้
มาเอาหอยไส้ด้วยค่ะแม่น้ำสงคราม
ขอเพียงแต่อา
แต่ว่าเพิ่นมีแพ มีแพให้เล่นคาราโอเกะค่ะพี่น้อง
ให้น้องเป็นส่วนเธอ ยาว่าบ่ดี แต่สามี ยอมรวมดังเดิน
อันนี้คือทีมงานมาเอาหอยด้วยค่ะพี่น้อง
คืนเลิกเอ้ตึกเลย ดูมาเชิญหักอายเรื่อยไป
คนมีคาราโอเกะพอร้องพร้อมค่ะพี่น้อง
ยอมให้ยาลาปล่อยย้อนนำต้อยหน่อยวาสนา สบายคนนอกสายตา ยอมรับจนได้ แรงอายปัญญา
มันวิน
บ่ยอมนำป่าไม่เอาหัวใหม่ ทุกคืนนอนกอดลูกชาย หัวใจบ่ได้นอนกอดยา
อันนี้ทีมงานเอาหอยทีมงานเอาหอยทรายค่ะแม่น้ำสงคราม
บ่เป็นอย่างน้องยังทนได้ ขอเพียงแต่อาย อยากให้น้องเป็นส่วนเกิน ยาว่าบ่ดี แต่สามี ยอมรวมดังอื่น เอ้เอิกเลย มาเชิญฮักอายเลยฝาก
บรรยากาศดีมากค่ะแม่น้ำสงคราม
ยอมให้ยาดาปอยย้อนตำต้อยหน่อยวาสนา
บรรยากาศดีค่ะ อันนี้แม่น้ำสงครามด้วยค่ะพี่น้องมาเอาหอยทราย
คนนอกสายตา ยอมรับจนได
มีกระต๊อบให้นั่ง้ชิวๆด้วยค่ะ
แพงอายปันตาบ่ยอมมังฟ้า
แล้วก็มีแพให้ร้องเพลงคาราโอเกะด้วยค่ะพี่น้อง
ให้เอาหัวใหม่ ทุกคืนนอนกอดลูกชาย หัวใจบ่ได้นอนกอดยา เศร้าเล่าสาย เศร้าเล่าสะอายค่ะอาจารย์นักดนตรี โอ้ฮักเจ้าของเฮ็ดหยังอ้าย ฮักเจ้าของเฮ็ดฮักเจ้าของแน่เด้อเพิ่นว่าฮักเจ้าของแน่เด้อ
แม่นฮักเจ้าของเด้ออ้าย
ฮักเจ้าของแน่เด้ออาจารย์นักดนตรีค่ะ อาจารย์นักดนตรีก็งงเนาะค่ะหมนักร้องก็เมา ฮักเจ้าของแน่เด้ออ้าย เอา
อันเจ้าของเพลงลาสิว่ามึงบ่ต้องมาเด้อเทื่อหน้าติ เปลืองเพลง
โอ้อาจารย์นักดนตรีว่า จักสิเอาแบบใดเพิ่นว่า อาจารย์นักดนตรีก็คิดบ่ออกเนาะค่ะ ฮักเจ้าของนะเด้ออ้ายอาจารย์นักดนตรีค่ะ
มื้อนี้ มื้อนี้มากับ มื้อนี้มากับหมอลำบุญตาเด้อค่ะ หมอลำบุญ
จ้าขอบคุณค่ะ
เออ
มื้อนี้เพิ่นว่าเพิ่นว่า มางมหอยซื่อๆเด้อค่ะเด้อมันมาฮอดแล้วมันบ่แม่นเด้อค่ะ มันบ่ได้งมมันหอยค่ะ
ข้อยก็คือกันข้อยก็ได้กดแต่เพลง
อาจารย์นักดนตรีเพิ่นก็ว่าบ่บ่ได้งมหอยค่ะเพิ่นได้กดแต่เพลงเนาะค่ะ อาจารย์นักดนตรีเพิ่นก็
พอมาอยู่เด้อจ้าพี่น้อง
บ้านปาก บอกมาเนี่ยปาก
บ้านใดค่ะ
บ้านปากงามครับ
นี่บ้านปากยามเด้อค่ะเด้อสัตว์ท่าสงครามบ้านปากยามค่ะ
ซื้อแพด้วย
เพิ่นว่าเพิ่นว่ามางมหอยค่ะ
ซื้อแพด้วยค่ะซื้อแพด้วย
ซื้อเพ
แพยัง บอกซื้อแพเพิ่นด้วยค่ะเดี๋ยวเพิ่นจะมา
ทำลาย อายยังเว้ากับเขาต่อ เขาหลอกไอแม่นบ่ เป็นอย่างน้อเต่าคงไปโทรเว้า ให้โทกใจ
มื้อนี้มากับหมอลำบุญตาเด้อค่ะพี่น้องหมอลำ
ดีกี่ซอยบ่ได้ไอยังเดิมให้ซึมมอง เช็ดน้ำตาที่เคยนองหากเจ้าของเอ้ยเอ้ยแน่เด้อเออ แพ้ยังค่ะแพ้ยัง แพ้อะไร ฮะ ฮะ นี่อยู่แพ้นิตใจนะคะ
ปีติครับปีติครับ
ปิติไซนะคะผู้ใดสนใจมาเลยนะสงครามบ้านปากงามแพนไซค่ะ ใจ
ต้องหัวหลายหลา
หลายๆ
ยเห็นได้ต้องแค่แต่เขา
อาย
เขาเคยหลอกเขา บอกใครสามีมากมายที่เคยได้อายกินข้าวแต่อายเลือกคนที่มีใจลวงหลอกเขา
แต่ไอ้เลือกคนที่มีใจลวงอย่างเขา วันนี้ต้องเอา ต้องเสียโกเซ
คนพูด
ผู้เทมาเดินเมาเสน้ำหัวน้ำปลาคนผู้เทมาเดินเมาเสน้ำหัวน้ำปลามันกะลาบ่เฮ็ดบ่สุยคันสู่สุพรรณคนสาลานไว้คืดน้ำสาเอามีแต่เหงาบ่สวงเศร้าลงใด
คนผู้เด
เอ้อไอ้บ่เคยเฮ็ดเฮ็ดใจ ให้หักเจ้าขอ
เด้ อเด้ออาย
งแน่เด้อเด้ออาย ให้เสียงใกล้
บ่เศร้า
บ่อายบ่เศร้า
ให้หักเจ้าของแน่เด้อเด้ออายเบอร์โทรเคยให้โทรมาระบายถ้าเหงา หรือให้ไปหาไปนั่งปลอบใจคุยกันเบาเบาขอเพียงให้อายลืมเขา น้องพร้อมจะช่วย take care ดูแลเจ้าของเด้ออายดูแลเจ้าของเด้ออายกินเขาวหลายๆยังมีน้องเป็นหมู่เงิน
ลามาซื้อน้ำเต้าหู้
น้องเป็น ยิ้มสู่และ
อย่าไปเหงาหักสองเรา
เขาบ่ฮึด
เขา อายเด้ออาย
แน่เด้อ
อาย
อาย
เอ้คิดนำเจ้าของในเด้ออายจ้านะอาจารย์นักดนตรีคิดนำเจ้าของในเด้ออาย โอ้ไม่ไม่หนังเพลงก็ เพลงหยังก็